ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีณวัดหนองปล้อง ตำบลหนองปล้อง อำเภอวังทรายพูน จังหวัดพิจิตร
สงกรานต์บ้านเฮาม่วนแต่ดำหัวพ่อแม่คนแก่คนเฒ่า
เพื่อสมทบทุนกองบุญสร้างซุ้มประตูวัดหนองปล้อง ในวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีทั้งพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี สรงน้ำพระภิกษุสามเณรและรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุตามประเพณีโบราณ
ร้อนลมสงกรานต์ชื่นบานเต็มที่
เวลา แปดนาฬิกา ทำบุญตักบาตร เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา พิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา พิธีสวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที พิธีสรงน้ำพระพร้อมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุในช่วงค่ำคืน สนุกสนานกับวงดนตรีไวอากร้า พบกับศิลปินรับเชิญชื่อดัง ทัด ณ ตะกั่วทุ่ง
อยากมีแฟนเป็นหมอลำ แอบดูคนงามเธอฟ้อนบนเวที หน้าตาก็สวยแถมลูกคอก็ดี บุญเราจะมีสิทธิ์เป็นแฟนไหมหนอ
ดำเนินงานโดยคณะสงฆ์วัดหนองปล้อง และไวยาวัจกรคณะกรรมการวัดหนองปล้อง พร้อมทั้งผู้ใหญ่ไพบูลย์จำลอง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง คุณณรงค์ มีมากบาง รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองปล้อง ได้บุญได้กุศลต้อนรับวันขึ้นปีใหม่ไทย วันสงกรานต์ร่วมงานบุญทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างซุ้มประตู วัดหนองปล้อง ในวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
เรารื่นเริงวันสงกรานต์สำราญรำร้อน ท่ามกลางลมร้อนเล่นมอนซ่อนผ้าซ่อนความเสน่ห์